สวัสดีครับร้าน GOMIN STUDIO ยินดีต้อนรับเนี่ยฮะอือหืออาเซีย อาเซียเชิญล้าเลยครับผม รู้สึกว่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วเนี่ยฮะ ภายนอกนี่แบบมันดูดีไปหมดเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะขยายแบบร้านใหม่ด้วยนะฮะแต่ภายในเป็นไงบ้างอือหือแน่นทุกโต๊ะ เนียนทุกโต๊ะนะฮะฝั่งนี้เฮ้ยลูกค้าทำตกอีกแล้วเก็บสิครับรออะไรฮะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยเนี่ยผมวันนี้นี่เราก็อยู่กันในเกม ร้านชาบูของเรานะฮะหม้อไฟแห่งความสุขครับผม part ที่สองแล้วนะฮะกับร้าน GOMIN STUDIO นะฮะผมตอนนี้เนี่ยอยู่ในส่วนของ ขั้นทองแดงหนึ่งนะฮะอ่าเพิ่งปลดล็อกไปเมื่อสักครู่เลยนะครับหมาดๆใหม่ๆนะฮะปลดล็อกปุ๊บอัดคลิปทันทีนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเงินเราก็ยังแบบ ยังไม่เยอะนะทุกคนนะก็ยังมีแค่สี่แสนกว่านะฮะแต่ทองผมเนี่ยไม่ใช่ทองดิเขาเรียกเพชรเออเพชรผมเนี่ยสี่พันกว่าแล้วนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปลงเพชรให้เป็นเงินนะฮะเพื่อที่จะมาตกแต่งร้านของเรานะทุกคน เฮ้ยพรแมวเหมียวแมวเหมียวสวัสดีจ้ารับเลยแล้วกันฮะคูณสองนี่ โอเคนะฮะทีนี้เนี่ยเรามาดูก่อนนะว่า เราจะพัฒนาร้านยังไงต่อนะครับตอนนี้เนี่ยผมดูที่ภารกิจก่อนละกันเป็นภารกิจปลดล็อกห้องส่วนตัวสอง ตกแต่งหนึ่งเหรออืมไป นี่ไงตกแต่งห้องส่วนตัวนะฮะปั๊บนี่เริ่มตกแต่งแล้วนะ อ่ะรับไปแล้วกันฮะอันนี้คืออะไร เข้าร่วมกิจกรรมตู้เกมเหรอปั๊บ อ่า เราสามารถเล่นเกมได้นะทุกคนปุ๊บ คืออะไรฮะจับตุ๊กตาเหรอไม่เอาเดี๋ยวผมชอบอันนี้ครับพลิกดูหน่อย ปั๊บปั๊บอ้าวเฮ้ย อ้าวจับคู่ใช่ไหมเนี่ย นี่นี่ผมจำได้ตรงนี้ไอ้อันที่สองนี่ อันนี้ไม่ใช่ไอ้อันนี้อันนี้อยู่นี่นี่จำได้จำได้ อันนี้คู่กับตรงนี้เออ คู่กับตรงนี้ไม่ใช่อันนี้คู่กับตรงนี้นี่คู่กับตรงนี้จับอือหือสามสองห้างวดนี้นะทุกคน โอเคมันบอกให้เล่นหนึ่งครั้งนี้ใช่ไหม ก็จบภารกิจไปนะฮะรับเงินก่อนนี่ อะไรต่อฮะอันนี้ปลดล็อกปลดล็อกห้องส่วนตัวเหรอก็ตกแต่งเพิ่มใช่ไหมอืมแต่มันต้องเป็นทองแดงสองนี่ โอ้ เราต้องสะสมนะครับคะแนน คะแนนอำนวยความสะดวก หกพันหกร้อย จัดไป หกพันหกร้อย นะฮะอ่ะทีนี้เนี่ยผมจัดการนอกร้านก่อนแล้วกัน แต่งไปเลยอุ้ย เงินมันไม่มีอยู่ดิแสนกว่าจัดไปก่อนนะครับ ผมว่าขอเงินก่อนแล้วกันเฮ้ย เราแลกสิบเพชร ต่อ สามหมื่น นะครับอ๋อโอเคแลกเลยแล้วกันฮะ ขอแลกแบบว่า หกหมื่น เก้าหมื่น แสนกว่าโอเคครับผมแลกไปก่อนแล้วกันนะ ผมแลกสัก สองร้อยก่อนแล้วกันให้มันเหลือ สามพันแปดร้อย นะฮะทุกคน ปึ๊บ อ่าจัดไปนี่ อยากได้ก็จัดนะฮะประหยัดทำไม นี่อย่างนี้เลย โอเคหกล้านไม่ใช่หกล้านดิหกแสนป่ะหกแสนกว่านะครับ ผมแลกไปเลยแล้วกันฮะให้ให้ทองเนี่ยมันเหลือสัก สามพันแปดร้อย แล้วกันนะ โอเคจัดไปยาวๆฮะอีกร้อยหนึ่ง แลกไปก่อนร้อยร้อยหนึ่งก็ประมาณสามแสนนะร้อยต่อสามแสนเนาะสิบต่อสามหมื่น โอเคอีกนิดนึงแลกอีกปั๊บ ผมว่าได้ประมาณสักล้านหนึ่งอะล้านนิดๆนะฮะนี่ อีกสองรอบเฮ้ยอีกสามรอบดิ ปั๊บ โอเคเอาสักล้านพอละโอเคแค่นี้พอแล้วมั้ง อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเออประมาณนี้นะฮะอ่ะต่อเลย นอกร้านเลยครับผมพัฒนาร้านให้เป็นแบบ แบบนี้ดีกว่านะฮะ เป็นแบบ อาคาร สไตล์ใหม่นะฮะปั๊บนี่เฮ้ยสไตล์นี้ก็โอเคนะสวยดีนี่ครับ แล้วก็สไตล์อื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปทำใน part อื่นๆแล้วกันเนาะอือแต่งก่อนแล้วกันฟึบนี่ สองพันนิดๆอ่ะจัดไปหก เฮ้ยหลักหมื่นแล้วนะเนี่ย โอเคแสนกว่านะฮะจัดไปให้มันสวยๆหน้าร้านเนี่ยต้องสวยก่อนนะฮะปั๊บนี่มีทีวีทีวีให้ลูกค้าดูอ่ะโปรเจคเตอร์เลยแล้วกัน นี่ ทีนี้คะแนนขึ้นยังคะแนนขาดอีกสี่ถึงห้าร้อยนะครับโดยประมาณนะอ่ะบัตรคิวนี่จัดไป บัตรคิวเสร็จปุ๊บอ่ะเอาจอแบบ เอช ดี ไปเลยแล้วกัน โอเคครบยังอีกนิดนึงนะ อุ้ยหมดแล้วเนี่ย โอเคตัวนี้ไม่เป็นไรนะผมขอพัดหน้าแล้วกันนะแล้วก็ตกแต่งในห้องโถง ห้องโถงตกแต่งหมดยังนี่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 ของตกแต่งนะฮะเจ็ดหมื่นสองจัดไปนะฮะ ไอ้อีกแสนกว่า เฮ้ยแสนกว่าหรือหมื่นกว่าวะแสนกว่าเลยเหรอ อู้ พอยังโอ้อีกร้อยกว่านี่คนร้อยกว่าคะแนนเนี่ย อันนี้ละกันครับเป็นเครื่องประดับคางคกทอง <laughs> นึกว่าอุทัยเทวี อ้อ ปั๊บนี่คางคกทองนี่ครับอืมมันได้เสริมฮวงจุ้ยนะ โอเคอันนี้ก็จัดไปมันเป็นเจกันเล็กๆนะครับทุกคนแล้วก็บอนซอนแล้วกันนะไอ้ยบอนไซดิอะไรบอนซอนนะหิวกาแฟได้ไง <laughs> บอนไซนะบอนไซ อ่าอันนี้บอนไซแบบหรูหราทุกคน หรูหรานะฮะแต่หมาไม่เห่านะครับโอเคพอละ คะแนนครบแล้วนะคนทีนี้เนี่ยอยู่ที่คะแนนบริการนะฮะบริการนี่ขาดอีกร้อยกว่านะครับทุกคนอ๋อแต่ประเด็นก็คือว่า น้องหวังน้องหวังเฮ้ยอบรมเหรอ หรือว่าจ้างพนักงานเพิ่มได้วะกดดูดิ ปั๊บปุ๊บเอ้ยจ้างพนักงานเลย โอเค อีกกระจึกนึงเนี่ยครับผมว่าอัปเดตสักคนหนึ่งก็พอแล้วจริงๆอะนะ หรือว่าเสียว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 จ้างเสียวเสียวหนึ่งคนก็พอแล้วโอเค ทีนี้เนี่ยอยู่ที่ คะแนนอาหารแล้วแหละ ได้เวลาที่เราจะคิดค้นเมนูใหม่ๆให้กับทางร้านเราแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยอัปเกรดไปก่อน อืม นี่ไงอัปเกรดก่อนแล้วกันปั๊บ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 นี่ อ่า อัปเกรดก่อนนะฮะ อันไหนที่เป็นเมนูใหม่ๆ อ่า ทีนี้หมดแล้วแหละ อืม มันน่าจะไม่เหลือแล้วนะฮะ เพราะว่า เอ้ย นี่ไง ยังเหลืออยู่นะฮะ งาอะไรวะเนี่ย งาขี้มอน ขี้มอน <laughs> โอเค เกลี้ยงแล้ว วัตถุดิบนะครับ เบสน้ำซุปเนี่ยเราไม่มีนะ เรามีแค่สองน้ำเองนะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร มาทีนี้เนี่ยค้นหาก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เราต้องการอีกประมาณสัก ห้าร้อยนะ ห้าร้อยคะแนนนะครับทุกคน ห้าร้อยคะแนนถึงเปล่า อืม ไม่แน่ใจนะ ลองดูก่อนแล้วกัน คิดค้นเนี่ย ตอนนี้สามารถที่ค้นได้ สามสิบ เมนูฮะ ผมว่า สามสิบ เมนูอาจจะได้นะ ปั๊บทีละสิบเลยแล้วกันวุบ ไอ้ ไม่ซ้ำเว้ย ไอ้อันนี้ไม่ซ้ำนะฮะ โอเค นี่ก็ไม่ซ้ำครับ ไม่ซ้ำ แล้วก็ไม่ซ้ำด้วย กุ้งไม้ไผ่ไม่ซ้ำนะฮะ อันนี้คืออะไรฮะ หมาล่าเนื้อไก่ โอ้โห น่ากินมากมายเลย แต่ก็ไม่ซ้ำครับ อันนี้แตงโมแล้วก็ไม่ซ้ำนะฮะ ไส้กรอกไม่ซ้ำครับทุกคน อันนี้คืออะไรวะ เนื้อไก่ซิลกี้ ทำไมมันไก่ดำบ้านเราไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเค ไม่ซ้ำนะฮะ อุ้ย แสดงว่าเราได้เมนูใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม สิบ เมนู โอเค อ่ะ จัดไปอีก สิบ เมนู ฟึบ ไม่ซ้ำฮะ อันนี้ไม่ซ้ำครับทุกคน ไม่ซ้ำนะฮะ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำฮะ โอ้โห ไม่ซ้ำว่ะ เฮ้ย โอเคเลยนะ ไม่ซ้ำทั้งอัน เฮ้ย แต่ทำไมไก่ป๊อปคอร์นนี่มันซ้ำหรอ เฮ้ย หรือว่าซ้ำสองอันเหรอ เฮ้ย ใช่ไหมเถอะ นี่ไง อ๋อ รับใบ cover แสดงว่าซ้ำสองอันนะทุกคน ไม่เป็นไร อ่ะ อีกสิบ ฟริง ไม่ซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าซ้ำเนี่ยมันจะขึ้นมาแถวๆนี้นะครับ ว่าเป็นได้ใบ cover ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ไม่ซ้ำนะ อันนี้ซ้ำเปล่า แป้งเย็นทอดไม่ซ้ำฮะ ไม่ซ้ำ อันนี้ก็ไม่ซ้ำนะ แก้วมังกรก็ไม่ซ้ำฮะ หัวใจวัว น้ำส้มสายชูเหรอ ปลาไหลนานะครับ วิปลาไหลนา น่ากินเหมือนกันนะปลาไหลนา ปั๊บ โอเคหมดแล้วแหละ ทีนี้เนี่ยเบสน้ำซุปเรามีไม่เพียงพอนะครับ ผมขอดูในส่วนของร้านค้าก่อนแล้วกัน มันมีหรือเปล่า อ๋อ มันยังไม่รีนะทุกคน เฮ้ย มันรีใหม่แล้วอะ รีใหม่แล้วนะฮะ แต่มันแบบว่าได้มาไม่คุ้มอะ เฮ้ย แต่สองเม็ดนี้ อ๋อ มันเป็นในส่วนของอันนี้นะทุกคน เอ่อ คิดค้นอาหารนะครับ ไม่ใช่เบสน้ำซุป โอเค ไม่เป็นไร ดูในส่วนของคลังสิ อ่า ขอหวานหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ อ้าว เกลี้ยงละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค รวมกันหน่อย อืม ไม่น่าจะได้อะไรนะฮะ เบสน้ำซุปเนี่ย ไอ้นี่คิดค้นเนี่ย เราคิดค้นไปแล้วนะฮะ แต่ส่วนเบสน้ำซุปเนี่ย ขาดทรัพยากรอีกพอสมควรเลยนะครับ ก็น่าจะยังไม่ได้หรอก แต่ประเด็นก็คือว่าคะแนนเนี่ยอีกนิดหน่อยนะครับ ทีนี้เรามาอัปเกรดแล้วกัน ปั๊บ วัตถุดิบนี่ไง ฟึบ เมนูเนื้อเมนูผักอาหารสด นี่เต็มเลย มาแล้วทีนี้ดูซิว่า คะแนนพวกนี้นะครับมันจะสามารถช่วยให้เราเนี่ยเลื่อนระดับได้หรือเปล่านะ ปุ๊บอันนี้คืออะไรฮะปลากระพงขาว แยงซีเกียงจัดไป โอเคแล้วก็ขนมนะฮะ ขนมเมื่อกี้ไม่ซ้ำก็เยอะอยู่นะดูดิแป้งเย็นทอดนะฮะ โอเคหัวเป็ดตุ๋นเครื่องเทศจัดไปอันนี้มังคุดนะครับ อัพไปก่อนแก้วมังกร อัพไปนะฮะอันนี้คืออะไรครับขนมโคมไฟเวิร์นโจ อ่าขนมขนมจีนนะนะ ขนมทางจีนนะทุกคน หม่าล่านี่น่ากินนะครับโอเคจัดไปเลย อันนี้คืออะไรฮะซุปตุ๋นในฟักในลูกฟักเหรอ เฮ้ยแต่ทำไมลูกเหมือนแตงโมเนี่ย ปั๊บ อ่าอันนี้คือผัดซีอิ๊วเนื้อนะฮะอัพไป แตงโมเหรออืมอัพไปฮะไม่รู้คะแนนจะถึงหรือเปล่านะ แล้วเครื่องดื่มครับเครื่องดื่มของเราก็ไม่มีแล้วนะแล้วก็เมนูเนื้อ มันมีใหม่เปล่า นี่ไงนี่ไง ไส้ห่านนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ หัวใจวัว เฮ้ยขึ้นมาทองสองแล้ว อัพแล้วนะทุกคน ไอ้ตอนนี้เราขึ้นมา สู่ระดับทองแดงสองนะฮะทองแดงสองอ่ะรับก่อนเลยแล้วกัน พรเมียวเหมียวนะฮะปั๊บเรียบร้อย ทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะบริหารร้านต่อได้นะครับ ปั๊บนี่ไงทองแดงสองเก็บกวาดจ้า แปดหมื่นกว่าเลยเหรอ ตองแปดเลยนะฮะ infinity อ่ะจัดไป เรียบร้อยแล้วฮะทีนี้เนี่ยเราจะต้องซื้อของเพิ่มนะแต่ตังค์หมดแล้วก็ก็จัดไปนะฮะได้สี่หมื่นนะฮะทีนี้เนี่ย สิบทองต่อสี่หมื่นนะฮะผมขอจัดสักร้อยหนึ่งก็แล้วกัน ปั๊บ ให้มันเหลือสักเจ็ด สี่พันเจ็ดนะ โอเคอีกห้ารอบฮะ อ่ะจัดไปฟริง โอเค นี่อยากได้ก็จัดฮะประหยัดทำไมปุ๊บนี่ เรียบร้อยสามพันเจ็ด ลูกค้าเหรอเสือบแทนก่อนละกันอะตกใจเลยจ้ะเออขอของหน่อยนี่ โอเคทีนี้เนี่ยเรามาดูที่ส่วนของตรงนี้ครับปลดล็อกห้องส่วนตัวสองแล้วก็ตกแต่งเนี่ยทุกคนปั๊บปลดล็อกไปเลย โอเคฮะรับภารกิจก่อน ห้องส่วนตัวนะฮะปลดล็อกอะไรแอร์เหรอฟริงอ่ะรับไปฮะทีนี้ โซฟานะฮะพึบเรียบร้อย แล้วก็รับ ภารกิจไปก่อน อันนี้คืออะไรปลดล็อกห้องส่วนตัวสองพันหนังใช่ไหมฮะ อ่ะรับไปอีกนะฮะ ทีนี้เนี่ยปลดล็อกห้องส่วนตัวสามโต๊ะเก้าอี้เหรอนี่ไงปั๊บนี่สามารถที่จะรองรับลูกค้าได้อีกหนึ่งห้องนะทุกคนเป็นห้องส่วนตัวนะ เออถือว่าโอเคเลยนะครับจำนวนปริมาณลูกค้าเนี่ยมันก็เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย อ่าทีนี้ปลดล็อกห้องส่วนตัวสามเหรอแอร์ใช่ไหม อ่ะติดตั้งแอร์หน่อยแล้วกันฮะลูกค้าจะได้เย็นๆนะ แล้วก็ปลดล็อกตกแต่งไปเลยแล้วกันอ่ะฮะ ปั๊บ เรียบร้อย มีภารกิจอะไรไหมเฮ้ย ปลดล็อกส่วนตัวอ๋อตกแต่งใช่ไหมครับรับไปเลยเพราะว่าเราตกแต่งแล้วนะฮะ โอเคปั๊บปลดล็อกไป ปึ๊บรับด้วยนี่ ปลดล็อกโซฟานะครับก็คือสามารถที่จะตกแต่งโซฟาเพิ่มนะครับแต่ตังค์ตอนนี้เนี่ยผมเหลือแสนกว่านะฮะทุกคน โอเคแสนกว่าก็ได้นะใช้ได้อยู่ อ่ะจัดไปรับต่อครับปุ๊บ อ่าแล้วก็พรมนะครับอ่ะปลูพรมซะหน่อยนี่ เก้าหมื่นกว่าละตังค์จะหมดแล้วนะครับอ่ะรับสักหน่อย อ่าโอเคทีนี้ไอ้พวกนี้เนี่ยเราปลดล็อกหมดแล้วเรารับนะครับทีนี้เนี่ยคะแนนสิ่งอำนวยความสะดวก คือเราต้องสะสมไม่ถึงแสนสองใช่ไหมฮะอำนวยความสะดวกก็คือพวกนี้แหละเราก็สามารถที่จะซื้อนะครับตกแต่งไปเรื่อยๆจนคะแนนมันเนี่ยถึงแสนสองนะครับ เฮ้ย หมื่นสองป่ะ เออหมื่นสองนะครับทุกคนตอนนี้มันมันแปดพันสองนะครับก็ขาดอยู่ประมาณสักสี่พันแหละโดยประมาณนะฮะเราก็ได้อีกห้าพันนะก็ค่อยๆสะสมไปนะทุกคนเพราะมันเป็นแค่ ภารกิจนะ ทีนี้เนี่ยอยู่ฝั่งนี้ ก็จะเป็นส่วนของ เงินหนึ่งนู่นเลยนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะไปได้นะฮะเราต้องสะสมไปก่อนขึ้นทองสามก่อนแล้วให้ขึ้นเงินหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะถึงจะปลดล็อกโซนนี้ได้นะครับทุกคนอ่ะเราก็เล่นโซนของเราไป อืมลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้นนะฮะแต่ทีนี้หน้าร้านของเราเนี่ยมีอะไรตกแต่งเพิ่มไหม จริงๆอยากตกแต่งเพิ่มนะฮะแต่ตังค์ไม่อำนวยให้ทุกคน <laughs> ดูดิ ตังค์เหลือแค่นี้นะฮะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวก็สะสมไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าเงินตอนนี้เนี่ย ยังไม่จำเป็นครับเออเพราะตอนนี้ร้านเราก็มันเพิ่งมาแบบเริ่มต้นใหม่เนี่ยครับ ทองแดงสองเนี่ยผมต้องสะสมให้ไปถึงทองแดงสามนะทุกคนเพื่อที่จะแบบพัฒนา ร้านเราเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเออ โอเคลูกค้าก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะฮะภารกิจอะไรแบบก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เนี่ย ทองสามเลยนะถึงจะสามารถ Delivery ได้นะครับแล้วก็รถเนี่ย ใช้เพชรหนึ่งเลยเหรอ อืมเพชรหนึ่งก็น่าอีกไกลอยู่นะครับส่วนตกปลาก็เป็นกิจกรรมนะ อ๋อโอเค พวกนี้ก็สามารถที่จะเอาเหรียญเนี่ยไปแลกได้นะฮะ แลกของแลกอะไรได้ โอเค เดี๋ยวค่อยจัดการละกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้เงินในการบริหารร้านก่อนนะครับ ส่วนข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเล่นนะฮะ โอเคสวัสดีครับ เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยร้านเราก็พัฒนาจนไปถึงทองแดงสองแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมอยากจะสะสมเงินไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็สะสมเพชรด้วยนะ เพื่อที่จะเวลาขาดเหลืออะไรเงี้ย เออ เราก็จะได้ ให้ร้านเราเนี่ยครับ มีเงินแบบสะพัดนะฮะ มีเงินคล่องนะทุกคน โอเคผมก็สำหรับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะฮะ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยเอาไว้ต่อกันใน part หน้านะทุกคนสำหรับ part นี้ไปแล้วฮะ